กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย ก่อนที่เรารับฟังพระวจนะของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายรู้สึกดีใจมากที่มีถ้อยคำของพระองค์หล่อเลี้ยงชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายทุกๆวัน พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะนำข้าพเจ้าทั้งหลายเข้า ใน การรับฟังพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะนำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะพี่น้องคะ วันนี้หอบอยากแบ่งปันกับพี่น้องโดยหัวข้อว่าเป็นภาชนะพิเศษในสายพระเนตรของพระเจ้า พระธรรมอยู่ที่สองทิโมธีบทที่สองข้อที่ยี่สิบถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด หอมอ่านข้อยี่สิบก่อนนะ ในบ้านหลังหนึ่ง ในบ้านหลังใหญ่ไม่ได้มีแต่ภาชนะทองและภาชนะเงินเท่านั้น แต่มีภาชนะไม้และภาชนะดินด้วย บางอย่างนั้นเป็นภาชนะพิเศษ บางอย่างก็เป็นภาชนะธรรมดา ยี่สิบเอ็ด ถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้ เขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษ ซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เหมาะที่เจ้าของจะใช้เป็นประโยชน์และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง นะพี่น้องคะ ที่นี่บอกว่าบ้านหลังใหญ่นี้หมายถึงคริสตจักร และภาชนะหมายถึงผู้เชื่อ ทุกคนที่อยู่ในคริสตจักร แล้ว ผู้เชื่อแต่ละคนจะเป็นภาชนะชิ้นหนึ่ง แล้วมีบางมีบางชิ้นก็เป็น ทำด้วยทองคำ บางชิ้นก็ทำด้วยเงิน และบางชิ้นทำด้วยไม้ บางชิ้นทำด้วย ดิน เรา อาจเข้าใจ เราอาจ อาจตีความว่า ภาชนะที่ทำด้วยทอง ทำด้วยเงินจะเป็นภาชนะที่มีที่เป็นเป็นของล้ำค่า เป็นคนที่มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า การที่มีคุณค่านั้นอาจจะเพราะว่าเขามี ฐานะอยู่ในสังคม เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงอย่างในคริสตจักร หรือเขาเป็นคนที่เก่งในพระคัมภีร์ มีของประทานมากมาย และคนที่ทำด้วย ภาชนะที่ทำด้วยไม้และดินก็หมายถึงผู้เชื่อที่ มีของประทานแต่ไม่แต่ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ เป็นของประทานที่ธรรมดามากๆ อาจจะไม่ค่อยมีค่าในสายตาของคน และรวมถึงอาจจะไม่ค่อยมีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าสำหรับคริสตจักรด้วยใช่ไหมคะพี่น้องคะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะเราก็เข้าใจผิดทำไมอ่ะเพราะว่าหากเราดูข้อที่ยี่สิบนะวลีแรกบอกว่าภาชนะที่ทำเงินทองแล้วก็ไม้ดินใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นก็บอกว่าบางอย่างเป็นภาชนะพิเศษบางอย่างเป็นภาชนะธรรมดา นี่หมายความว่านี่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับคุณค่าของภาชนะ แต่เกี่ยวกับ การใช้ภาชนะนี้ ในโอกาสไหน ในโอกาสพิเศษเราจะใช้ ภาชนะที่เป็นเงินเป็นทองเงินทองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใช้ทุกทุกวันล่ะ เราจะไม่ใช้ ภาชนะที่เป็นเงินเป็นทองพวกมันต้องรักษาให้ดีใช่ไหมคะเราจะใช้ ภาชนะเป็นทำด้วยไม้ทำด้วยดินเพราะก็แตกแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะก็ถูกใช่ไหมคะนี่หมายถึงการที่ใช้งาน ไม่ใช่หมายถึงคุณค่าของสิ่งนั้น แล้วพี่น้องคะ เรารู้ว่า พี่น้องของเราทุกๆคนนะมีของประทานที่ไม่เหมือนกัน แล้วการใช้ของประทานของเราจึง ใช้อย่างไรเพื่อที่จะเสริมสร้างคริสตจักรได้ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้น ของเมื่อ เราเป็นภาชนะที่พระเจ้าทรงใช้พระเจ้าจะใช้ ด้วย วิธีอย่างไร ความจริงนะ พระเจ้าไม่ใช่ดูที่คุณค่าของ ภาชนะชิ้นนั้นแต่พระเจ้าดูด้วย ทัศนคติของผู้เชื่อ ผู้เชื่อนั้นเขาต้องรู้ว่าในข้อที่ยี่สิบรู้อะไรบ้างคะเราดูที่ข้อยี่สิบนะ ถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้เขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เหมาะที่เจ้าของจะใช้ให้ประโยชน์ให้เป็นประโยชน์และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง พระเจ้าจะทรงใช้เราเมื่อเราเป็นภาชนะที่บริสุทธิ์ ชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ชำระให้บริสุทธิ์หมายถึงเราเป็นคนรู้ว่าตนเองเป็นคนบาปและเราทูลขอการชำระจากพระเยซูคริสต์เจ้าและเมื่อเราเป็นได้รับการชำระแล้วเราจึงจะรู้ว่าเรารับใช้พระเจ้าเมื่อเรารับใช้พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะเราจึงเหมาะเหมาะในด้านที่พระเยซูทรงชำระเราแล้วเราเป็นคนไร้บาปแล้วพระเจ้าจึงจะใช้เรานะนี่เป็นคุณค่าของเราพระเจ้าใช้เราเพราะว่าเราเป็นคนที่ยอมที่จะแยกตัวออกจากสิ่งชั่วร้ายเป็นคนที่ยอมให้พระเจ้าใช้เป็นประโยชน์เพราะว่าเมื่อเราใช้เป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราเป็นคนที่บริสุทธิ์เรารับใช้ด้วยใจจริงด้วยใจบริสุทธิ์แล้วการรับใช้ของเราก็ให้คนอื่นมองเห็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ในเราเราจึงจะเป็นคนที่ให้เกียรติกับให้ให้เกียรติต่อพระเจ้าแล้วเราจึงจะเป็นคนที่พร้อมที่จะทำดีเพื่อที่จะยกย่องและสรรเสริญพระเจ้านะพี่น้องคะการที่แยกตัวออกรู้จักที่จะให้ตนเองห่างจากบาปรู้จักที่จะโดยพระคุณของพระเจ้าโดยสติปัญญาของพระเจ้าเรารู้จักที่จะแบ่งแยกความผิดบาปและโดยฤทธิ์เดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจึงจะสามารถที่จะควบคุมตนเองไม่ให้ตนเองคิดบาปคิดในด้านบาปพูดจาที่ทำให้คนอื่นเจ็บใจหรือเป็นคนที่ทำดำเนินชีวิตอย่างเห็นความบาปในเราและพี่น้องคะทุกอย่างนี้บอกเราว่าเรามีทัศนคติที่จะให้พระเจ้าใช้จนกระทั่งเรารักษาความบริสุทธิ์ของเราพยายามที่จะให้คนอื่นมองเห็นพระเจ้าในตัวของเราและยกย่องพระเจ้านี่เป็นการที่เราก็บอกว่าเราเป็นภาชนะพิเศษแล้วพี่น้องคะภาชนะที่พิเศษนี้พระเจ้าจะใช้เพราะว่าภาชนะชิ้นนี้ก็จะยกย่องพระเจ้า แล้วหากเราคิดว่าเราอยากรับใช้พระเจ้า หรือ อ่า เรา อยากเตรียมตัวเพื่อที่จะรับใช้พระเจ้า สิ่งสำคัญก็คือเราไม่ต้องคิดว่า งานรับใช้นั้นต้องเป็นงานรับใช้ที่เฉพาะอยู่ในธรรมาสน์ หรือการรับใช้นั้นจะเป็นการรับใช้ที่ทำให้เราโดดเด่นต่อหน้าคนทั้งปวงในคริสตจักร สิ่งที่สำคัญก็คือ ถ้ามีอาจารย์ หรือพี่น้องคนหนึ่งคนใดบอกว่าเรามี เราสามารถรับใช้ในด้านไหนบ้าง ถ้าเราลองคิดดูนะพี่น้องคะ เราต้อง รู้ว่าต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าก่อน ดูว่า เรามีของประทานในด้านนั้นบ้างไหม แต่ถ้ามีแต่ไม่เยอะ แล้ว งานนั้นก็ต้องการมีคนทำ แล้วเราก็อธิษฐานดูว่าเรามีภาระใจไหม ถ้ามีภาระใจ แม้เราไม่มีของประทาน เราก็ บอกกับอาจารย์แล้วก็ลองทำ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือ ของประทาน คือความสามารถที่เราสามารถใช้ในการที่จะเสริมสร้างคริสตจักร หากเราขาดของประทานในด้านนั้น เราสามารถขอพระเจ้าได้ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นผู้ที่จะ ประทาน ของประทานให้กับเราอาขอพี่น้องไปอ่านใน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองนะคะ แล้วพี่น้องคะ สิ่งที่สำคัญก็คือ ชิ้นภาชนะชิ้นนี้แหละ พระเจ้าจะใช้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีใจที่จะยอมแยกตัวออก ให้พระเจ้าใช้หรือเปล่า ถ้าเรามีใจอย่างนี้ เราก็เตรียมชีวิตของเรา ให้เป็นคนที่ ห่างจากความบาป เป็นคนที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า เราจึงสามารถห่างจากความบาป คนที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าจะเป็นคนที่มีพระ พระวจนะของพระเจ้า อยู่ในจิตใจของเขา อยู่ในความคิดของเขา อยู่ในปากของเขา อยู่ในการดำเนินชีวิตของเขา เพื่อที่จะช่วยเขาให้ ดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ได้ นะพี่น้องคะ หากเราบอกว่าเราอยากเต็มตัวให้เป็น ภาชนะที่พระเจ้าทรงใช้การได้นั้น หอมก็ขอพี่น้องนะ ต้องทำอะไรต้อง แยกตัวออก ให้เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ที่จะรับใช้พระเจ้า โดยที่เราเริ่มต้นด้วยการที่เข้าสนิทในพระเจ้า แล้วเราจึงจะเป็นภาชนะที่พิเศษในสายพระเนตรของพระเจ้า พี่น้องคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงใช้เรานะคะ ข้าแด่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ที่จะช่วยข้าพเจ้าทั้งหลาย คิดถึงพระองค์ตลอดเวลา มีใจปรารถนาที่จะรักษาความบริสุทธิ์ของตนเอง ให้ห่างจากความบาป ให้คิด ให้ความคิดที่บริสุทธิ์แก่เรา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถพูดถ้อยคำที่เสริมสร้างคนอื่นให้เกียรติพระเจ้า และให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถที่จะดำเนินชีวิตที่สำแดงพระลักษณะพระลักษณะที่งดงามของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นภาชนะพิเศษที่พระเจ้าจะใช้งานเพื่อที่จะนำถวายเกียรติแด่พระเจ้า และนำคนอื่นมาถึงพระเจ้าด้วย พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาที่จะรับใช้พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าทั้งหลายให้เป็นภาชนะที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงใช้งานได้ในสายพระเนตรของพระเจ้า ให้ขอพระเจ้าทรงนำ ขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ